It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเวย์สองนะคะ ก็คือรอบนี้เราก็มาแก้แค้นหรือเปล่าเออทุกคนไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็คือรอบที่แล้วเกือบกินเราจ้ะ แต่เราก็ยัง save ทุนไว้ทันนะ ก็รอบนี้ก็มาจัดในช่วง bonus time เลยนะคะทุกคน ก็คือเห็นว่ามีมาจองหนึ่งมาจองสองแล้วก็แปดนะคะ ก็เลยเอาเอาสักหน่อย ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยละกันนะคะ ค่ะทุกคนก็กลับมารอบนี้คือ ไม่ได้หายไปหลายวันหรอกทุกคน แต่ว่าคือมาแก้แค้นมันอีกแล้วจ้ะ ไปสิบรอบก่อนนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ทุนเจ็ดร้อยใช่ไหมเออประมาณนั้นเลย แต่ว่ารอบที่แล้วโดนสาหัสเลยจ้ะ โอ้ยไม่ใช่สาหัสทุกคนยังดีที่แบบเหลือทุนไว้อยู่เออใช่ แล้วก็รอบนี้เราก็กลับจากทุนรอบที่แล้วเลย อืม กลับจากรอบที่แล้วก็คือทุนเดิม แต่ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่าทุกคน ไม่รู้ว่าจะแก้แค้นสำเร็จไหมนะ โอ้โห ก็คือไม่ได้จัดมาจองมาสองสามวันแล้วอะเออ ก็รอบนี้ขอขอแบบหนักๆได้ไหม หรือว่าให้แก้แค้นสำเร็จก็ได้แล้วอะเออ ก็ bonus time รอบนี้เหมือนเดิมเลยทุกคน จัดปังปุริเยหรือเปล่านะ ก็ถ้าไม่ได้ก็เก็บทุนอีกแล้วจ้ะ คือปั่นยังไงก็ได้ทุกคนให้เหลือทุนไว้ต่อยอดรอบต่อไปอะ อย่าพยายามเล่นให้หมดนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time หรือว่ากลุ่มพูดคุยกลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ไป ไหนๆก็ไม่จ่ายแล้วไป bet ยี่สิบเลยแล้วกัน โอ้โห ไปสามสิบรอบเลยทุกคน ก็คือคนที่ปัด bet ก็คือส่วนมากก็คือแบบ มันจะจ่ายใช่ไหม แต่เราไม่จ่ายก็ปัดปัดไว้ก่อนเลย เผื่อมันฟุกเข้ามาให้เรานะทุกคน อือหือเฉียวนิดเดียวเอง ก็ไม่ได้จัดหลายวันแล้วก็ช่วยเข้ามาหน่อย โอ้โห แล้วมันไปอยู่ข้างบนทุกคนดู ออกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โทโบไม่ต้องรีบเปิดนะทุกคน ขอไปแบบ auto ก่อน เดี๋ยวเราเปิดแน่นอนนะ แต่ขอปั่นไปแบบนี้ไปก่อนทุกคน แต่รู้สึกนิ่งมาก ทุนเจ็ดร้อยตอนนี้เหลืออยู่ สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วอะเออ เหมือนจะจ่ายแต่ก็ไม่จ่าย ไม่รู้จะเก็บอะไรขนาดนั้น อือหือ นิ่งมาก สำเร็จหรือเปล่าทุกคนดูนะ
东园一点红。
โอ้โห ก็เหมือนเดิมรอบนี้เราก็มาปั่นในช่วง bonus time อีกแล้วนะคะ ก็ bonus time มันก็แบบได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน มันไม่ใช่ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ก็แบบ เออ พอเล่นในช่วงนั้นก็คือ bonus time ก็คือมั่นใจหน่อยที่ว่าจะแตกนะคะโอ้โห เออ เข้ามาบ้างเหอะ ไม่ได้เข้ามาที หยุด อื้อหือ ก็มันเข้ามาในช่วงแบบเหลือทุนสองร้อยแล้วดูทุกคน นั่นแหละ เข้ามาสองร้อยบาท นี่ถ้าไม่ ถ้าไม่จ่ายอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ อือหือ เฮล แค่ โอ้ มาหน่อยมา อะไรจะขนาดนั้นดูมันจ่ายทุกคน จ่ายแบบ อือหือ เหลืออีกห้านะ แบบมันมีโอกาสที่จะจ่ายดู แต่มันไม่ยอมจ่ายทุกคนดู โอ้โห เจ็บใจมากจริง โอ้ ตัววายมา นั่นแหละ สองจุด เข้าไป เก้าสิบสอง เอ้ย เก้าสิบหก โอ้โห จุด นั่นแหละสวย หกร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ อือหือ ไม่คอมโบเสียดายอ่ะ แล้ววันก้อนโตเมกะนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ก็รับไปเบาๆก่อนเลยนะคะ เมื่อกี้เหลือสองร้อย ตอนนี้ขึ้นมาหลักพันแล้วนะคะ รอบสุดท้ายจ่ายหรือเปล่า โอเคได้อยู่ แล้วก็คอมโบไหม ได้ แล้วก็คูณหกว่าไง คูณสิบ ไม่ได้นะคะ โอเค ก็เงินรวมก็เท่านี้เองทุกคน ก็ถือว่าฟื้นคืนชีพอีกนิดนึงนะคะ ก็เอาไงดีทุกคน ไปต่อหรือว่าหยุดดี เออ อีกนิดแล้วกันเนาะ ไปเบสสามสิบเลยทุกคน ก็รอบนี้เป็นไงเป็นกันเลยนะ คือมันไม่แตกในก็ขอให้มันแตกนอกนะทุกคน แต่ขออภัยนะคะ ที่แบบเครื่องมันติดติดขัดขัดนะคะ เพราะว่าเน็ตเราช้าอยู่นะคะทุกคน ขออภัยอีกครั้งเลย ดูนะคะ มันยังกึกกึกขักกักกัก โอ้โห ตัวแดงอะเสียดายมาก มันน่ามากเบสสามสิบทุกคน ก็แบบเข้ามาเผื่อมันเข้า scatter หรือไม่ก็แตกนอกอ่ะทุกคน
二条，二条，
จ่ายหน่อย อยาก อยาก โอ้โห เอาเรื่องทุกคน สองรอบติดเลยนะ รอบนี้เบสสามสิบ ทุกคนคือ พอเข้าเบสสามสิบรู้สึกว่ามันจ่ายน้อยมาก จริง แต่รอบนี้ขอให้มันจ่ายหนักๆแล้วกันเนาะ ยังไง แล้วก็นั่นแหละ โอ้โห สามร้อยแปดสิบสี่ ประชดไหมนี่ <laughs> ประชดหรือเปล่า โอ้โห มา คือบางครั้งเวลาเราได้เบสสามสิบทุกคน จ่ายแบบสองสามร้อยเอง รู้สึกว่าเบสยี่สิบจ่ายหนักกว่านะ ใช่ เบสยี่สิบคือแบบจ่ายเยอะกว่า ดู จ่ายแค่รอบเดียวจริงด้วย โอ้โห นิ่งมาก เออ ดู ห้าขีดแถวแรก ห้าขีดแถวแรก อือหือ โอ้โห ทุกคน นี่ขนาดเบสสามสิบแล้วนะ โอเค ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วนะคะ เบสยี่สิบถือว่าจ่ายเยอะกว่า ก็ขอปัดไปอีกนิดละกันเนาะ ขอให้มันแบบเข้าสองพันก็ได้ทุกคน อืม ขออีกนิดทุกคน ก็สำหรับใครที่ได้แล้วก็ได้นะคะ ทุกคนแบบไปแล้วรู้สึกไม่รอดแล้วอ่ะ ก็หยุดได้นะคะ แต่เราคืออยากไปดูอ่ะทุกคนเผื่อมันปังกว่านี้
东园一点红，
เข้าสามพันนี่อยากหยุดเลยนะ แต่เอาสองพันทุกคนสองพันพอ แต่ถ้าไม่ได้ก็เราจะหยุดเท่าที่ไหวเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าไปต่อแล้วยิ่งไม่ไม่โอเคเลยดูทุกคน ทุนเราเริ่มหายแล้วนะ เอากำไรเราเริ่มหดแล้วทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูดูอยู่หรือว่าเล่นนะคะ ก็แบบถ้าได้กำไรแล้วจริงๆก็หยุดไปเลยทุกคน อย่าทำตามเรา เพราะว่าไม่แน่นอนว่าจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุน
东园一点红，
ตัววาย แล้วก็โอเคค่ะ โอ้โห ช็อตนี้เข้าไป แล้วก็คูณห้า ยังคอมโบอยู่ทุกคน คือตายแค่กระพริบเดียวเองอ่ะทุกคน มันจ่ายมาเลยอ่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แตกนอก โอเค เข้ามาสองพันแล้วทุกคน โอ้โห แบบสมพรปากจริงๆอ่ะ ก็สามารถที่จะหยุดได้แล้วนะตอนนี้ โอเคกำไรไม่ได้เยอะแต่ก็ดีที่แบบมาแล้วก็คุ้มอ่ะทุกคน ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ในแก้แค้นมันครั้งนี้ ก็สำหรับใครที่ อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ โอเคทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
快点吧。